เอามา ทำจิตให้เป็นสมาธินะเข้ามาใกล้นะหลับตานะเรียกสายญาณนะหลับตาพนมมือนะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะทาเวสโนจตุมหาราชิกายะขพันตาพัทธภูริโตเวสสะพุทธพุทธังหลวงพุทโธทาเวสโนนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อนุญาตญาณในตัวนะถ้าเกิดมีอะไรอยู่ในกายที่อยากออกมาให้มันรู้นะให้มันรู้นะขอให้ลงมานะอมจงมาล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 งมากูบาลงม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 าเลยลงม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 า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 ลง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 ออกมือมาออกมือมาออกปากมาออกมือมาออกปากมาออกมือมาออกปากมากูบารายิราบาราออกมือมาออกมาลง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 มากูบารายิบารากูบาราลงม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 าเปิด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 นะเปิดนะเปิดนะเปิดนะกูบารายิบารากูบารายิบารายิบารายังก็ไปยิบารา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 กูบารายิบารากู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 บารายิบารากูบารายิบารายิบาราเปิดนะเปิดนะกูบารายิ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 บารากูบารายิบารายิบารากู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 บารานิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจานิจากายเยกายเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายกูบารากูบารายิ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 บาราเปิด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 ออกมาออกมาลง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 ลงลงมาลงมาให้สุดนะลงมาให้สุดนะลงมาให้สุดลงมาให้สุดเลยลงมาให้สุดลงมาให้สุดเลยลงมาให้สุดลงมาให้สุดลงมาให้สุดเลยลงมาให้สุดเลยลงมาให้สุดลงมาให้สุดเลยนะลงมาลงมาให้สุดเลยกูบาราลงมาให้สุดลงมาให้สุดเลยนะกูบาราบาราอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปติเปติสิกเลยสิกเลยอานะยันโตลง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 ออกมือมาออกมือมาออกมาออกมือมาออกมือลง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 เอาเปิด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 เอาแสดงมาเลยเอามึงจะเลื้อยก็เลื้อยออกมามึงทำอะไรก็ออกมาเลยเอาออกมากูบาราออกพรรษาแล้วมึงกูบาราจะกูบาราจะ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 บาราเอาลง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 มาจับลงมาจับกูบาราลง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 ออกปากมาเลยกูบาราจะบารากูบาราจะบาราจะลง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 เอาลงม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 าเต็มกูบาราจะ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 บาราลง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 มาลงมาลงกูบาราจะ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 เอาลงมาออกมากูบาราจะกูบาราจะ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 บาราออกมือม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 าคุมร่างให้ได้คุมร่างให้ได้กูบาราจะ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 กูบาราจะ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 บาราวิรูปักกูบาราจะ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 วิรูปัก กูบาราจะวิรูปัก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 กูบาราจะบาราจะบาราจะบาราบาราลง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 มาให้เต็มลงให้เต็มย่างลงมาให้เต็มเลยลงมาจับให้ได้ลงมาจับให้ได้นะลงมาช่วยทำมาหาแดกนะลงมากูบาราจะบาราจะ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 วิรูปักกูมันจะวิรูปักกูบารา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 จะวิรูปักเอาเลื้อยกูบาราจะวิรูปักเอาเลื้อยเลยกูบาราจะวิรูปักกูบาราจะวิรูปักกูอยากเห็นกันเลื้อยกูบาราจะวิรูปักกูมันจะได้วิรูปักกูบาราจะวิรูปักกูบาราจะวิรูปักกูบาราจะวิรู ปักกุบาเรวิรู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 ปักเอาเลยสวยๆกุบาเรวิรูปักออกพรรษาเอาเลยสวยๆกุบาเรวิรูปัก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  กุบาเรไปลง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 กุบาเรวิรูปัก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 กุบาเรกุบาเรกุบาเรเอาอะไรอะไรลงมาลงมาให้เต็มลงให้เต็มนะจับล่างให้เต็มเลยนะจับให้เต็มเต็มเลยนะกูบันจะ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 ลงมาลงมาลงมากูบันยังลงให้เต็มนะวันนี้ลงให้เต็มนะออกพรรษาแล้วเอากูบันยังสักหนึ่งคนเพนเลื้อยกูบันยัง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 เอาเลื้อยไปกูบันเลื้อยไปกูบันยังกูบันยังเลื้อยไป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 โอ้โหไอสัตว์ไม่ใช่กิ้งเลื้อยไปเลื้อยไป เลื้อยมานี่เลื้อยมาหากูนี่เลื้อยมานี่เลื้อยมาหากูกูอยู่นี่มาหากูนี่ เลื้อยมาหากูนี่มาหากูนี่มาหากูนี่โอ้โหไอสัตว์เอ้ยเลื้อยหรือกิ้งไอ้เหี้ยมากูไม่ได้กินมาเลื้อยไปเอามึงอยากมาเนี่ยเอาออกพรรษาเนี่ยเอาเต็มที่ไปเอาเลื้อยไปเลื้อยออกไป เลื้อยออกไป เลื้อยออกไปเลื้อยเลื้อยมาเลื้อยมาเอาเลื้อยมานี่เนี่ยมารับฝนมานี่มานี่มาอยู่นี่กูอยู่นี่มารับฝนมานี่มารับฝนมานี่มาออกมา ออกมาหากูออกมาออกมาเลยออกมา ออกมา ออกมา มาลงมาให้เต็มออกมามาออกมาอยากเปิดกูเปิดให้มาออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาออกมาหากู ออกมา ออกมา ออกมามึงออกมา มาเลยมามาออกพรรษาแล้วออกมานี่มา มา มาไอ้พวกนาคเนี่ยมานี่ออกมาเลยมึงประเดิมมาออกมา ออกมาเลยออกมาออกมาออกมาเลยออกมาออกมานี่ออกมามาเลยมาหากูมามาอีกมา ออกมา ออกมาเลยออกมาออกมาเลยออกมา ออกมา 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 ออกมาเลยออกมา ออกมา ออกมานี่ออกมา มึงออกมา มาเลย มา มานี่มาอยากเปิดกูก็เปิดให้มานี่มา มา มาหากูมึงมาหากูให้ได้มา มาหากูให้ได้มึงมานี่มึงมาหากูให้ได้มา มาเลย มา มาเลย มา มานี่ออกมา ออกมานี่ ออกมาเลย ออกมา ออกมา มึงออกมา ออกมาเลย ออกมาโอ้โหออกมา มา มานี่มาเลย มึงออกมานี่ออกมา มา อยากเปิดไม่เหรออยู่ดีไม่ชอบให้กูเปิดมาเลย ออกมา มา มึงมาเลยมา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  มาบังคับร่างให้ได้มา มา มาอีกนิดนึงมา มึงมาให้ได้มึงมา มึงมานี่มึงมาหากู มึงมาหากู มาหากู มึงมาหากู มาหากู มาหากู มาหากูไอ้อ้วนที่มาหากับมึงเนี่ยไอ้หามันบอกว่ามันบอกกูอาจารย์เฮียอะไรวะเนี่ยมามึงได้เห็นแล้วอาจารย์เฮียอะไรเนี่ยมานี่ มา หากู มานี่มึงเลื้อยลงมาบันไดนี่มานี่ มึงมาเลย สายนี้โหดอย่างนี้แหละมานี่มึงมานี่มึงจะได้รู้ไงมา ลงมา ลงมา ลงมาเลย ลงมา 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 มา <laughs> โอ้โหมึงเป็นไง เอากลับมาหากูนี่พอไอ้เหี้ยกลับมา มา มานี่ มึง มาหากูนี่กลับมา กลับมา กลับมากูเนี่ยไม่ชอบที่ว่าพูดให้คนอื่นเขาเชื่อนะกูชอบแสดงไง กูเป็นคนชอบแสดงมากเลย คือถ้าเกิดกูพูดลอยๆเนี่ยพวกมึงไม่เชื่อกูหรอกถูกป่ะมึงจะเชื่อไอ้บ้านี่ทำไมมานี่ฮะคนปกติธรรมดาเห็นไหมมันจะยอมอายไหมไอ้เหี้ย เรียกเท่าไหร่มันก็ทำเห็นไหมมาหากูเข้ามา มานี่ มา มึงมา หากูนี่ มึงออกมาหากู มึงออกมาหากูนี่มาหากูนี่มา หากู โอ้โหหอกหักทั้งกิ้งทั้งเหี้ยอะไรมานี่กลับไป งอม ออกมา มึง ไอ้ผัวแม่แอบสะใจไอ้สัตว์ด่ากูมากมึงสมหน้า มา มาเลย มึงมานี่ มาออกมา มาอีนาค <laughs> หมดแรงไอ้เหี้ย กูสงสารไอ้ห่าเอ้ย มานี่ มาอีกมา มา มา มานี่มากูมาเลยมาเลย มาไอ้รอยทูบกูหมดแล้วไปกับมึงแล้วตอนนี้นะถูกให้กูเรียบร้อย มา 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 ไอ้พวกดื้อ <laughs> โอ้ยกูสงสารเหลือเกิน มา ลุกมา <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเขาเห็นหมดแล้วแหละ หัวแม่งหัวบอก ไอสัตว์ด่ากูมาก หัวแม่งสมหน้าไอ้เหี้ย หัวบอกสะใจไอ้สัตว์เอ้ยอาจารย์น่าให้เอาหน้าถลายทราย ใช่ไหม เปิดแล้วนะพอนะไอ้เหี้ยกูเปิดได้แล้วเรียบร้อยมึงไปดูคลิปเอาเองนะ ไปดูแล้วกันอุ้ยเขาดูกันเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ไม่ต้องอายรู้ป่ะมีคนรู้จักมึงเยอะป่ะ เหรอโอ้โหเยอะแยะเลยไปเหี้ยเชิญอยากให้เปิด ฮะอ๋อกุมารยักษ์โอเคไอเนื้อธรรมดาใช่ป่ะ โอเคอยู่ไหนวะเนื้อธรรมดากูสององค์นะ กุมารยักษ์นะเนื้อธรรมดาสององค์กูก็ลืมมาทาอีกแล้วไอสัตว์ไอ้กูสาแม่งไปเข้าไปเดี๋ยวไปหยิบมาก่อน